พูดเล่นพูดเล่น
เออ โอเคเดี๋ยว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 เล่นออนไลน์ไหมเล่นออนไลน์ไหมอีกคนหนึ่งอ่ะ โอ้ยโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มเกมแล้วครับผมตอนนี้
เออ
มาเลยมาเลยเราโอ้สีเหลืองนี่หว่าลืมไป
อ่า
อ่า
อ้าว ไปดีกูว่าชนะวะ
นนเน็ตกากอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมันกดแล้วมันกดยิงยังไงวะเนี่ยโอ้โอ้
กดยิงได้กดยิงกดยิง
กดยิงกดไงวะเนี่ย
เฮ้ยนี่แหละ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 
กากอะนน
โอ้ได้ ฮะ
ยับเป้
เน็ตกากอะโอ้โหเสียเปรียบเลย
ไม่เสียเปรียบหรอก วอลลุ่มมันดังไปอ่ะ
เน็ต
ปรับสักห้าสิบแล้วกัน
เน็ตยัง
เน็ตเรากาก
กดเมาส์ดิใช้เมาส์ดิใช้เมาส์ดิใช้เมาส์ดิ
กูต่อยยังไงวะ
เออยังไงวะ อะไรอะไรอะไร
น้อยแน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่รีโมทเพสเกเตอร์ไว้อ้าใช้ใช้จอยอยู่สีเหลืองใช้ไปสีเหลืองเออเออตายตายอย่ากด อี เอส ซี เออเออเออ
อี
ใครเป็นสีแดง
เวง
โอเค วันนี้ลุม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 
อุ้ยอย่า
นี่แน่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 
อุ้ย โอ้
เอาแล้วเราไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อ
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อ้า
เอาโดนลูกหลงอ่ะโดนลูกหลง
อ่า
ลูกหลงแล้วมา
อ่ะ
อ่า
นี่มานี่นี่
เฮ้ยอย่าอย่าเขย่าเอาเอาเอา
อันนี้เออ
โอ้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 อา
เอา ขยับนะ
นนนนสีอะไร
ขยับนะ
นนสีอะไร
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองโอ้ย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 
เอา เอาอันนี้
วันนี้โอ้ยโอ้ยหอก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 
คนคือตูเออคนคือตู หลังก็ หลังซ่อนตะกิว
ลุมนั่นลุมไอ้แดงอ่า ลุมมันเลย
โอ้
นี่แน่นี่
ย
เอาเฮ้ย
แน่
ไม่ยอมไม่ยอม
นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่
ยอม ไม่ยัง ยัง
อ้า
ยังยืนอยู่เอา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 
นี่ นี่นี่ นี่นี่เอ้ยเอ้ยปืนปืนสเน็กเอางูไปกิน
เอา เอาเอาเอาโนโนโน
โอ้โดนกินโดนกินอ้าอ้า
เอาเฮ้ย
โดนยิงเองโดนเองอ่าตายแล้ว
เอา เอาโยงู
โหดจังวะ
ทำ
สันเราต้องใช้ใช้จอยฆ่ามันให้ได้ซันซันสอนสอนเรื่องนี้หน่อยเรื่องไอไอไอเกมเถื่อนอะซันจำได้ไหมจำได้ไหม
เราเน็ตเรากาก
อุ้ยเฮ้ยเขามีปืน
เกมเถื่อนที่ซันได้มา
ทำไมอ่ะ
เขามีปืนเออเขามีปืน
โอ้
ทำไมอ่ะ เกมไหนอ่ะ
ตายตายเกมเกมอะไรสามก๊กสามอะไรที่ซันมีอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะเอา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 
เรามีเกมเรามีเกมฟาคายสี่อ่ะเรามีเกมฟาคายสี่อ่ะ
ทำไมอ่ะต้องการอะไร
ปืน
เรามีเกมฟาคายสี่เป็นแผ่นอ่ะใช้ได้ป่ะซัน
ปืน
ไม่แน่ใจอ่ะ
ลักลา
แน่ใจโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเกือบตายแล้วนี่
เอา
ลักลา
นะ นี่นะ
ลักลาอุ้ยอุ้ย
อ้าวตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้งูงูเอา
เอ้ย
ลุมมันดีต่อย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 
มาแล้ว
เฮ้ยไอ้สัส
ลากอน
อ้างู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 
ตัวใหญ่ ลากอนละ
เฮ้ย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 
เขายังมีชีวิตอยู่ เอาเอ้ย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 ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าไอ้ตัวกูสีเหลืองนี่หว่ามันต้องมันต้องเป็นมูด้านี่หว่า ฉันคือดิโอโอ้
โอ้ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ลาโอ้ลาเฮ้ยวันนี้ต้องไม่กลัว
โอ้โห
เลย
โอ้โหปืนปืนปืนไอพ่นแกใช้ไม่ได้ผลหรอกโอ้โหตายไปซะ
เฮ้ยเตะปืนโกเลย โอ้
กระสุนเด้งมาแล้วจ้ากระสุนเด้ง เอาแล้วโอ้ตาย
เอ้ยโอ
อ้าตาย
้ โอ้ยโอ
สันทำอะไรอ่ะ
้
ไปอู้ดู
บวกบวกเอา
ย
บวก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 
บวกบวกบวกต่อยเก่ง
บวกบวกบวก
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เอ้ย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 ตาย
อุ้ยอุ้ย อาวุธอาวุธ เออ
อ้า มาแล้วล่ะโอ้โหโอ้โห
โอ้ลาเอา
เออเน็ตเรากาก
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เน็ตเน็ตเราไม่
บูดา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 
บูดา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 
โอ้โห
บูดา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 
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ ทำไมนะโดน
มาเลยโอ้โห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 
บูดา บูดาลาก่อนครับทุกคน
ปืนไฟปืนไฟนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ลา
เน็ตเราไม่ดีอะเล่นไม่ได้เลยอะ
อ๋อเหรอ เล่นได้อยู่
ปี
เนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ทำอะไรเลย
เอายังไม่ทำอะไรก็ชนะละ อ๋อ
เฮ้ยระเบิด ผลักไปผลักมันไปฝั่งนั้นเราต้องช่วยกันผลักผลักไปให้สั้นผลักไปให้สั้นผลักผลักอ่ะ
อ๋อ เออตรงกลางเป็นหนาม
<laughs> ตรงกลางเป็นนะ ระวังสาม
อะไร
สองหนึ่งมาแล้ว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 มันมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ
โดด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 อ้าว
้ อ่าโดดอ่าทำไมมันสิงกูไปอย่างนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ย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 เอ้ย
ตรงกลางมันคืออะไรวะน่ะ เออ
นี่แน่ตายให้หมด
โอ้
บาเดียอือบาเดียนี่นี่นี่แน่อ้าวตายเฉย
ออกมาเดียมันกันกระสุนไม่ได้เยอะหรอกนะ
นี่แน่ นี่แน่
เอา เอาเอาเอามีมีหล่นด้วยมีหล่น
นี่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 แน่ไอ้ยตกแล้ว
โอ้โอ้
ซันผู้อยู่เฉยๆก็สามารถชนะได้ซัน ไปมาแล้ว <laughs> จะกระโดดยังไงวะ
เดี๋ยวเอา
ทำอะไรก็โอ้โหบอกแค่นี้โอ้แค่กูยืนนิ่งๆกูก็จะแพ้แล้ว
เอา
นี่แน่ดูเลเซอร์เข้าไป
หัวกู เอออะไรครับเนี่ย
โอ้โห ตกไปซะเอ้ย
เน็ต
ตกแล้ว อืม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 โอ้ยโอ้ยเด็กกระตุกเหรอซันลองออกเข้าใหม่ดิ
เน็ตเน็ต เน็ตกระตุกว่ะ เอาออกเอาออกนะ ออกไงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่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 ออกเกมดิ ฉันเน็ตกระตุกอะใช่ไหม ซันซันซันออกออกก่อนออกออกก่อนออกก่อนออกก่อน กดออกกด shift tab shift tab แค่ออกกด
นะ
shift tab
เอาเกม
shift tab แล้วกดไปตรงนี้ตรง
อ๋อ
setting ตรง setting กดไปตรงตั้งค่าแล้วก็กดไปที่ play together remote play แล้วกดไปที่ ตัวเลือก ไอ เอ็น ขั้นสูง ปรับจากสมดุลเป็นรวดเร็ว สั้นๆปรับจากสมดุลเป็นรวดเร็ว ปรับจาก balance เป็น fast ปรับยังซันปรับยัง ทุกเฮ้ย minigun ว่ะ โยนทิ้งดิ โยนทิ้งดิ เอ้ยเอ้ยไอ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 เดี๋ยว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 รอรอเขาก่อนรอเขากลับมาก่อน นะรอเขากลับมาก่อนเนี่ย โอ้โห เรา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 
แค่หน่อยแค่หน่อย แค่หน่อยแค่หน่อย
ฮะ
แค่มาหน่อยแค่มาหน่อยเล่นเลย
แชร์อะไร
เชื่อมเชื่อมาเชื่อมาหน่อย
ได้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  ไหนวะก็เชิญอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเข้ามาเล่นได้เลย
ยังไงเล่นยังไงอ่ะ
มันจะมีหน้าต่างอยู่อ่ะซันลอง
เอา
เฮ้ยซันเล่นไอ้นี่ไหมเล่นเลโก้เล่นเลโก้นินจาโกไหม
disconnect เฉย
ที่มันเล่นได้สี่คนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายเลยโอ๊ย
โอ้ตอนตายเพราะไอ้เนี้ย
ตายของงู มาดิมาหนึ่งหนึ่งกันมาหนึ่งหนึ่งกันมา มาฉันรู้นะว่าแกเล็งใครอยู่เออ ฉันคือนักดาบล่องหน อ่า
เล่นไม่ได้อ่ะ
ทำไมเดี๋ยวเชิญใหม่แล้วกัน
อ่ะ
เชิญคนโหดนะ
อ่าคนโหดมา ฉันปรับเป็นรวดเร็วยัง fast อะปรับเป็น fast อะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค มาแล้วจ้ะนี่นะแทงหอกแทงหอก แทงหอกเกมทำอะไรมิตรภาพ
โอ้
นี่แน่โอ้ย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 
โอ้
หอกหายหอกหายหอกหายหอกหอกอย่ากระเด็นมันดิหอกกระเด็นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเนี่ย เฮ้ยอย่าเอาดาบมาสู้หอกนะเว้ย นี่ อ้า
อ้าว
อ่าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ตอนกดกดเล่นเลยกดเล่นเลย อะไรอ่ะ เขาบอกว่าเลสฆ่าไปสิบแปดคิว คามิโลเบทเทิลแดนฆ่าไปสิบสองคิว ซัมนี้ to teach yellow how to walk อ้าวอ้าวมาหาเรื่องกันเหรอเฮ้ย ล่วงไปสิบเอ็ดครั้งเหรอโอ้ดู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  เลส
เป็นหนัก
แมดแมนทาวสิบห้า bullet so far ยิงไปสิบห้าครั้งเลยเหรอ เลสอีก talking all the gun have the select select สิบหก so far เอ้ยสีแดงมันเก่งจังวะ เลสอีกช็อตเคซี่ไร สามร้อยยี่สิบไฟล์ มาสู้กัน Yellow are ready to landing พันหกสิบอ๋อลงไปโอล่าสองสองครั้งฮิตเฮ้ยอ้า <laughs> ซันเดี๋ยวเรากดกดให้ ซันซันเราชมอีกรอบนึงกัน อยู่ไหนวะ
โอเค
เชิญแล้ว ต่อจอยด้วยต่อจอยด้วย
ต่อต่อ
ไหนอะจอย ต่อจอยดิต่อจอยดิ ซันยังไม่ต่อจอยเลยนี่ซันต่อจอยยัง ไฟไฟมันขึ้นที่เลขไหน ฮัลโหล มา เอ้า เดี๋ยวเชิญใหม่นะซันเล่น อ๋อ เดี๋ยวเชิญใหม่ ซันออฟไลน์แล้วอ่ะ ฮัลโหล มาไอ้มาเล่นกันสองคนดีกว่า มาหนึ่งหนึ่ง
อันนี้
หนึ่งหนึ่งดีกว่า มาดิ
เออ
มามาดิมาดิมาดิหนึ่ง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 อ้าว
เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาวุธ
ไม่เคยชนะเลยเว้ย
เรียบ
มันไม่แฟร์ไอ้พรุ่งนี้ไปซื้อไปไปซื้อ notepad กันเถอะจะได้เล่นเกมได้
ฮะ
ไปซื้อเอ้ยไม่ผิดไม่ผิดไปซื้อเกมไอเนี่ยไอ้มันมันเรียกว่าอะไรวะ จอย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 
อะ
จอยไปซื้อจอยกันไปซื้อจอยกัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
ไหน
กด
ที่ไหน
มีมี เดี๋ยวเราบุกไปหาไอซ์เลยไอซ์ส่ง location มาอ้าวอ้าวตายแล้ว
อยู่จานยี่ห้าอยู่ท้ายซอย
ท้ายซอยโอเคจัดไปเดี๋ยวเราจะไปรับนะซันมีซันซันมีจักรยานไหม
จักรยานไหม
มีจักรยานไหม
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนใครอะนั่นพระเจ้านั่นเหรอ
เฮ้ยกลับมาแล้ว
พระเจ้า
อ้า
พระเจ้าเขากลับมาแล้วอ้าเออตายพระเจ้านี่พระเจ้าของลูก
มา
พระเจ้าสีฟ้า นี่นะนี่นะนี่โอ้โห อ่า
เอายังไม่ทำอะไรเลยตายแล้ว
เดี๋ยวนี้มีแพ้ชนะได้เว้ย
รถหนาว
โอ้โหโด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 บาเดีย บาเดีย
ที่พ่อ
นี่ไง
เฮ้ย
จงหายไปซะนี่ไงอ้า
เฮ้ย จะทำอะไรละ
มันกระเด็นอ่ะ
เอ้ย
โอเคครับ
จะฟักเลย
มาแล้วจ้า
โลครับ
เอ้ยตก
โอ้ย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 อ่ะ
ฟันผักเราทำไมเนี่ยเอาสั้นหรือเหรอ
ยืน ยืนนิ่งๆก็ชนะได้
ไม่ไม่ ไม่ไม่เน็ตเน็ตเราไม่ดีเนี่ยภาพค้างเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
เอาหลุดอีกแล้ว ไม่เล่นแล้ว
โอเคเล่นกันสองคนแล้วกัน ลาก่อนซันเป็นผู้ดูแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปหาซื้อสายจะหาซื้อสายแล้วนะ
โอเคโอเค เฮ้ยปืน
มันหลอกเรานี่มา
มีคนหลอกเราเนี่ยมาดิมามามาดิ ฟอลแลนด์น่ะเป็นบริษัทที่สนุกที่สุดแล้ว
เตือนเตือน
นี่นี่
ไปละ
บ๊ายบาย
เจอกัน
เฮ้ย ดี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 บ้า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 ดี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 
เอาทำอะไร
ดี ดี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  เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน เฮ้ยปืนลำแสงเลเซอร์
เ
ทุกคนมาขอบคุณคุณยายน้อยก่อนครับ วันนี้ชอบมากเลย
โอเค เฮ้ยงูยะยะ ยะยะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบคุณครับ
อันมหาศาล
พลังมหาศาลดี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 เอ้ยเอ้ยเกือบตก เฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ
ด่า
นี่แน่ปืนงูปืนงู นี่แน่ปืนกาวเหรอปืนกาวเหรอดูกันดูดิสไปเดอร์แมน โอเค
โอ้จิมัตตะ
เอ้ยเอ้ย มันติดอะมันติดอะปืนกาวอะ มาดิ เฮ้ยโอ้ดิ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 โอ้ดิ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  โอ้
ยา
ปืนน้ำแข็ง
ลบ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  จำเจียนโอ้จำเจียนโอ้
นี่ปืนน้ำแข็ง นี่ เป็นยังไงล่ะไอ้แดงนี่ไง
โอ้โอ้ชิมัตตะ โอ้ชิมัตตะ
จงพังไปซะ อียะ อี
โอ้ปืนอะไรนะ
โอ้วันพันแมนเนี่ย
วันพันแมน
ต่อยที่หัวเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวนอนตายแป๊บ เฮ้ย
โอ้ชิปัตตะโอ้ โอ้โนไปแล้วลง โอ้
โอ้ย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 
โอ้งูใหญ่อะใหญ่
ใหญ่ใหญ่มาก เฮ้ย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 
งูใหญ่แล้ว
โอ้โห เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะปืนอะไรอะ
นี่แน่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 มาดิมาดิ
ปืนปืนกดต้องดีกว่า อ้า
เฮ้ยเฮ้ย เกือบตาย ยูซี่ยูซี่ มาดิ มาดินี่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 จงแหลกไปซะ
ไม่นะ
รอเก็บปืน
ตึงตึงตึง
ตึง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  ตึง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 
ไม่นะ
ดึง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 มาดิมาดิ เฮ้ย shotgun shotgun
โอ้ชิมาตะ
อุ้ย
ว้าว อุ้ย
โอ้ยโดนทับโดนทับ กระโดดแบบ
อู้
ช็อตกันจำ
เออ
ตายยังตายยังเออ
เออ ไม่นะ
ทำไรเนี่ย เฮ้ยอันนึงขอ setting ก่อน game option weapon map edit ติ๊กทุกอันนั่นนี่ custom local custom random order โอเค เฮ้ยมึงมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว weapon edit โอเค god gun god gun อยู่นี่ยิงทีเดียวตายหาเลย มา
โอ้ โอ้ no
ตายหา
โอ้
<laughs> ทำอะไร
ตายเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เฮ้ยด่านไหมด่านไหม ของขวัญของขวัญ เอ้
โอ้โห
ยมาแล้วนี่
แจกของขวัญ
นี่ นี่
โอ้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 
นี่ นี่ นี่อ้อโดนหัว มาแล้ว โอ้โหโดนโดนโดน
ทับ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 
โอ้ดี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 โอ้ยยายยาย
อือ อือ
โอ้ยหลุดปืนหลุดมือ อ้า
เอาวันนี้ให้งูให้งูกินเจ้าตายแล้วกันนะโอ้แย่แล้ว
ฉันลืมแล้วว่าเมาส์แกชี้ไปทางไหนน่ะ
นี่มันแผนของเขา
ไอซ์ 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 กะคัดที่คุย ยา โอ้ย
โอ้ ไม่นะปืนกาวฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยปืนหลุดมือ นี่นะ
โอ้ยอดตาโอ้
ชีเน่ นี่เน่ นี
โอ้
่
โอ้โนอ่ะ
จะนี่กี่ตาฮะ มา
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเอ้ย
ระวังระวังระวังนี่แน่
ว้า
ฉันรู้ทริคดีฉันเล่นมาเยอะ เออตายเลยได้ปืนก่อน
เออพับจีนี่หว่า เออเออ อืม
มาดิ มาดิ มาดิเออ
โอ้โห
ตายไปซะ
ฆ่า ฆ่าตัวเอง
People to gang up the red they have killed the reset
ก็
Come on yellow on the wither แปดแปดคิวเอ้ยเป็นยังไงเล่า ขอดูก่อน
นิว
Someone need to teach yellow how to walk fallen สิบเจ็ด time ล่วงไปสิบเจ็ดครั้ง นี่แน่ บะเอ้ยกด
อือ
ไหนลองกดป้องกันนี้ปลดป้องกันนี้กดสักปุ่มอ่ะสักปุ่มอ่ะ
มันเอาไว้กันกระสุน เออ
เดี๋ยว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 สอน เดี๋ยวลองดูดิเฮ้ยกดอะไรกด F ป่ะ กดอะไรอ่ะ โอเคแล้วกดโยนโยนโยนปืนโยนปืนกดโยนปืน โยนปืนโยนปืน โยนโยนโยนมาใส่เราเลย โยนไม่ใช่ยิง โยนโยน กดตัวอะไรครับ กด F
ผมอ่ะ
กด F ป่ะครับกด F ป่ะครับกด F เออนั่นแหละโดนเต็มๆเลยมาเล่นกันต่อ นี่แน่นี่แน่
อุ้ยอุ้ยไม่ยอมร่วงนะ เฮ้ยอาวุธข้างบนอะไรนะ
โอ้
ตอนตีไปทักโลก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 ออกไปออกไปไป ไปอ่ะนี่แน่เป็นยังไงนายตายแน่เฮ้ยอะไรงูรอดมาอ่ะ โหไอ้นี่ genius จริงๆเลยนะเฮ้ยปืน black hole black hole เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยอย่าปืน black hole อย่าหยิบอย่า อย่านะ นายหยิบปืน black hole ไม่ได้แล้ว
อืม
ฉันไม่ให้นายหยิบปืน black hole แล้ว นี่แน่นี่แน่ black hole จะถูกฝังกลบ black hole จะไม่มีวันได้ใช้
อ่ะ
นายกำลังจะตายไอ้
เอะ
เอาอะไรดีนะ ไอ้นายกำลังโดนทับตาย
อือยังไม่ตายมา
ฉันมีปืน เอ เค แล้วเพื่อน
อุ้ยมันต้องมีวิชาวิชาวิชา ตี
นายต้องตายย่อ เป็นยังไงเล่าระเบิดทุกลูกนายยิงมาไม่ถึงฉันหรอก
แล้วนี่
ใช่แล้วกด Y เพื่อ โยนของ กดอะไรวะกด R R T เพื่อ
โอ้ โอ้โอ้
กดยิง เออ
โอ้ไปนะ
ตายไปซะ
โดนฝังกบ
เฮ้ยฉันมีความคิดดีแล้ว มาสิ นายมาเลยเฮ้ยอย่า <laughs> ฆ่าตัวตายชัดๆนี่แหละด่านลาวาละ
โอ้
เฮ้ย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  นายทำอะไรนะ ทำอะไรนะนะ เฮ้ยปืน
มีชีวิต
มีชีวิตอะไรฉันจะตัดโซ่แกไปทีละอันนายต้องตายแล้ว โอมาโมชินเดรุนี่แน่ตายไปซะ ไม่มีที่ยืนแล้วแก
โน
นี่คือตาสุดท้ายแล้ว ตานี้เป็นตาสุดท้ายเรามาดวลกันเถอะ ฉันจะเอาปืนงูเอง นี่แน่ ลอยกลางฟ้าด้วยปืนช็อตกัน
โอ้โห จาเด็ก
<laughs> โอเคเรามาเรามาโชว์ปืนสุดท้ายเลยนะ setting option เอ้ยผิดผิดผิดเกมเกม setting weapon edit แล้วก็กดทุกอันเลย lava melee order time bullet laser ice gun black hole มาอย่างเดียว minigun flame power โอเค มาเลย ทีนี้แหละ black hole จะ drop อย่างเดียวแล้ว นั่น black hole ไอไปเก็บมาอ่ะ
อะไรเนี่ย
มันคือการอารวสารไงล่ะ นั่นไงล่ะ black hole
ก็ตายดีกว่า
<laughs> เอาไหมเอาไหมไหนทำได้
เราของหรือไง
เฮ้ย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 กระโดดไม่ทัน
เรากำลังจะตาย
ฉันจะแอบอยู่สักที่แล้วกันนะ
เรากำลังจะตายกันหมด
ไม่มีทางยอมล็อกนี่แน่
โตขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วจุดอวสานของโลกใบนี้
เฮ้ยโดนดูดแล้วอ้าเรากำลังโดนดูด
แต่คนสองอันกำลังมาเจอกัน
เรากำลังโดนดูด
อ๋อ
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังกันมา ขอบคุณมาก เพราะวันนี้อย่าลืมเล่นเกมมีประโยชน์ประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับ เอามาจากลุงพีนั่นเอง
เฮ้ยเอาเอาชิวัตตาโนเจ้ายีทางนู้นกูยีทางนี้ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยาอยา
สองที่มันต้องดูดูดูต้านกัน
ข้างบนอย่าดิ้งอย่าดิ้งโดนวะอย่าวะ
เอาอ่านโลกกลางโลกสลาย โอ้ฝั่งไหนดีเนี่ยโอ้ยฝั่งไหนดีเลย
อ่าอ่า ลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้
บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บโอเค